สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาลุคใส่แว่น เพราะว่าเมื่อวานนี้นอนดึกค่ะ ช่วงนี้เนาะก็ใกล้ปีใหม่ใช่ไหมคะ ทุกคนก็คงจะแบบมีงานเลี้ยง ทานข้าวกับครอบครัวอะไรบ้าง แล้วก็แบบว่านอนดึกเนาะช่วงนี้ก็ได้พักผ่อนใช่ไหม แต่ทีเนี้ยวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ เพราะว่า หาผักผลไม้ค่ะมาเยียวยา ตัวเองเหมือนกัน แล้วก็เลยอยากจะแบบว่าเอาความรู้มาแบ่งปันนี่เมื่อคืนนี้ก็เพิ่งได้ certificate มาอีกใบหนึ่งนะคะ Lifestyle Nutrition for Metabolic Syndrome นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารนะคะที่สามารถที่จะช่วยในการ ทำให้พวกแบบ โรคต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญอะไรอย่างนี้ว่าอะไรช่วยได้น้ำตาลไขมัน น้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยกินอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเราเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยมาโชว์นะคะและสำหรับช่วงนี้ที่ทุกคนก็คงจะแบบว่ามีปาร์ตี้หนักนะคะก็อยากจะมีสูตรสมูทตี้มาแนะนำค่ะก็ง่ายๆมากเลยนะคะแน่นอนว่าสมมติว่าเราดื่มแอลกอฮอล์อ่ะถ้าเราต้องดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆนะแล้วแบบไม่อยากแห้งนะคะสูตรสมูทตี้ที่ควรจะแบบว่าสำหรับคนที่กินเหล้ากินแอลกอฮอล์ดื่มไวน์ดื่มเบียร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอัดวิตามินซีเข้าไปเยอะๆเลยค่ะก็เพราะว่า แอลกอฮอล์ค่ะเวลาที่เข้าไปในร่างกายแล้วอะเนาะเวลาที่เขาเกิดการย่อยสลายหรือเรียกว่า metabolize นะมันก็จะเป็นสารที่มันทำให้เกิดแบบว่าพิษต่อตับ แล้วก็จะทำให้เหมือนแบบว่ามันทำให้เกิดการอักเสบเนาะเกิดแฮงอะไรพวกนี้ค่ะการที่จะกินวิตามินซีเนี่ยวิตามินซีอ่ะมันคือสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายใช้เยอะมากๆแล้วช่วงเวลาที่เราดื่มเหล้าเรานอนดึกอย่างเงี้ยร่างกายจะแบบมีการอักเสบแล้วก็มี stress เกิดขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินซีแล้วก็พวกสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆก็เลยมีความสำคัญนะคะโดยเฉพาะพวกแบบว่าที่เม็ดเลือดขาวทั้งหลายนะคะที่เขาจะช่วยกำจัดเซลล์ผิดปกติด้วยในช่วงนี้นะสิ่งแปลกปลอมอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องกินวิตามินซีอ่ะเอาวิตามินซีมาใช้เป็นเหมือนแบบน้ำมันเครื่องเพื่อที่จะให้การทำงานของเขาเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ทำงานแบบ smooth ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ให้เรา boost วิตามินซีกันเยอะๆก็เคยได้ยินกันเนาะว่าวิตามินซีเวลาคนที่แบบเป็นหวัดหรือว่าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ ทำให้หายเร็วขึ้นแต่ว่าไม่ได้ป้องกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหวัดแล้วก็ทำให้หายเร็วขึ้นเพราะว่าเขาเหมือนแบบพอระบบภูมิคุ้มกันต้องทำงานฮือมาเยอะๆเนี่ยแหละก็เลยต้องใช้วิตามินซีเยอะแล้วทีเนี้ยพอมีวิตามินซีพอเขาก็เหมือนมีเชื้อเพลิงมากเพียงพอมีพลังมากเพียงพอในการจะเอามา refresh ตัวเองนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะเราก็เลยเตรียมแล้วก็เมื่อวานเนี้ยแบบ นอนดึกใส่คอนแทคเลนส์นานเนาะก็เลยเหมือนแบบตาแห้งๆอะค่ะก็เลยจะดูแลสายตาซะหน่อยหาสารอาหารที่มันดีต่อตา ดีต่อตามีอะไรบ้างก็ตอนเด็กๆก็คงจะท่องเนาะ A ตา B ชา D รักดีดุเอ่อ C รักดีดุนะแต่จริงๆแล้วก็ก็ถูกต้องนะ A ตาวิตามิน A นะพวกเบต้าแคโรทีนสีส้มสีเหลืองอะไรทั้งหลายนะคะก็จะดีต่อสายตานะคะวันนี้เราก็จะหา ผักผลไม้นะคะที่พวกมีวิตามิน A สูงแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะก็มีวิตามิน A สูงเป็นพวกเอ่อกลุ่มลูทีนซีแซนทีนซึ่งบำรุงจอประสาทตาได้อย่างดีเลยก็จะมีอะโวคาโดนะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ โกจิเบอร์รี่นี่หรือเก๋ากี้นั่นเองนะคะที่อยู่ในเครื่องยาจีนน่ะเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าเอามาทำเป็นแบบแห้งนะคะแล้วก็สามารถที่จะเอามากินเล่นได้นะคะหรือว่าจะใส่ในสมูทตี้ก็อร่อยดีนะคะใช้บำรุงสายตาได้ด้วยนะอันนี้ เคยแบบว่า เป็นก็เป็นพวกกลุ่มตระกูลเบอร์รี่เนี่ยมีซีแซนทีนบำรุงสายตาบำรุงหัวใจแล้ววิตามินซีวิตามิน A สูงนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็คือส่วนประกอบหลักของสมูทตี้ในวันนี้ที่เรา เหนื่อยล้านอนดึกเนาะใช้สายตาเยอะเนาะยิ่งคนอายุสี่สิบขึ้นไปนะคะ เรายิ่งต้องกินอาหารวิตามินที่บำรุงจอประสาทตาด้วยเพราะว่ามันจะค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันกู้ยากนะไม่เหมือนอวัยวะอื่นนะในเรื่องของดวงตาเนาะแล้วก็พอเวลานอนดึกใช่ไหมเราก็จะรู้สึกไม่สดชื่นมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องสมองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้เราก็จะมาแนะนำอะไรที่มันทำง่ายๆนะคะที่จะทำให้แบบว่ากินแล้วแบบเรารู้สึกสมองเราแบบโฟกัสได้ดีขึ้นแบบว่าแทนที่จะแบบรู้รู้สึกหัวตื้อๆเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยกินอะไรที่จะบำรุงสมองกันนะคะได้แก่กาบ้าเคยได้ยินไหมคะสารที่ชื่อว่ากาบ้าเนี่ยนะคะเขาจะมีฤทธิ์ทำให้สารสื่อประสาทที่ทำให้เรารู้สึกสงบระงับแล้วก็โฟกัสคุณดาวสวยมากเลยโอ้ยขอบคุณนะคะ คุณภาวีนัทหุ่นดีมากเลยขอบคุณนะคะกางเกงหลวมวันนี้ยังไม่ได้กิน <laughs> นี่แหละก็เลย จะมาแนะนำวิธีที่จะทำสร้างกาบ้าได้ด้วยตัวเองนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะก็คือว่าทางต้นกล้าฟ้าใสนะมีทำงานร่วมกันกับทางมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยแล้วอาจารย์อ่ะท่านก็เลย เล่าให้ฟังถึงการที่แบบว่าจะเอากาบ้าเนี่ย อะไรที่วิธีไหนที่จะทำให้ได้กาบ้าจากอาหารนั้นมาให้ได้เยอะๆที่เรารู้กันทั่วไปก็คือพวกข้าวกล้องงอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอะไรก็ตามที่มันแบบว่างอกอ่ะมันก็จะมีสารเนี้ยตัวกาบ้าพวกเนี้ยออกมาแล้วก็วันนี้นะคะ แนะนำ ถั่วเขียวเพาะงอกค่ะง่ายใช่ไหมใครๆก็รู้จักเนาะถั่วเขียวแล้วรู้ไหมคะว่าถั่วเขียวเพาะงอกเนี่ยแหละมีกาบ้ามากกว่าข้าวกล้องงอกหลายเท่าเลยนะคะอันนี้เป็นงานวิจัยของมหิดลเลยนะแล้วก็ทีเนี้ยงอกแค่ไหนแบบยังไม่ต้องให้งอกแบบเป็นหางออกมาเยอะนะใช้แค่แบบ เอาไปแช่น้ำข้ามคืนนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็พอค่ะ ก็จะแบบกำลังดีแบบนี้ มันก็คล้ายๆกับถั่วเขียวที่เวลาเรากินถั่วเขียวต้มน้ำตาลอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ ก็เราก็จะเอาถั่วเขียวนะคะ เลือกถั่วเขียวอินทรีย์ แล้วก็เอาไปแช่น้ำข้ามคืนหนึ่งคืนนะคะ ระหว่างนั้นก็อาจจะแบบถ้ามันมีฟองๆนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนน้ำได้นะคะ แล้วก็น้ำที่ได้นะ อย่าทิ้งนะเสียดาย เอาไปรดน้ำต้นไม้ได้ เพราะว่าเขาอะเกิดจุลินทรีย์อะไรพวกนี้เกิดขึ้นมานะคะ ก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ต่อได้นะ แล้วทีเนี้ยพอได้ถั่วเขียวมาใช่ไหม มันก็ยังดิบอยู่ใช่ป่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนขี้เกียจและมีความรู้ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะแบบว่ามาต้มถั่วเขียวอะไรอีกก็เสียเวลาตั้งน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ที่บ้านทุกคนก็คงจะมีไมโครเวฟเนาะ พอเราแช่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็แบบกรองน้ำออกนะคะ ให้มันหมาดๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พาน้องๆนะคะ เข้าไมโครเวฟนะคะ หนึ่งนาทีค่ะ ก็จะได้ถั่วเขียวที่แบบว่าสุกแล้วเนี่ย วิธีนี้นอกจากง่ายนะคะ การใช้ไมโครเวฟเนี่ย ยังเป็นการถนอมสารอาหารเอาไว้ได้อย่างดีที่สุด ลองคิดดูว่า สมมุติว่าในถั่วเขียวเนี้ยเขามีสารอาหารที่มันละลายในน้ำอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไปต้มนะ สารอาหารมันก็ละลายออกมาในน้ำหมดเลยถูกไหม แล้วเราก็ทิ้งน้ำไป หรือวิธีลวกอย่างเงี้ย มันก็เป็นการที่ทำให้น้ำที่แบบมันชะล้างเอาสารอาหารที่มันละลายในน้ำออกมาทิ้งไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไมโครเวฟอ่ะ มันคือใช้ความร้อนไปสั่นโมเลกุลน้ำที่อยู่ในเซลล์ แล้วก็ทำให้เขาสุกได้ สารอาหารก็ไม่ได้ละลายออกไปกับน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ไมโครเวฟก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการที่จะถนอมสารอาหารนั้นเอาไว้ได้เนาะ อาหารแช่แข็งดีๆ รวดอย่างรวดเร็วนะ แล้วเสร็จแล้วเวลาที่อยู่ได้นานด้วยนะ แล้วเสร็จแล้วเวลาที่จะทานแล้วเอามาอุ่นด้วยไมโครเวฟ อย่างนี้ก็คือเป็นการรักษาสารอาหารไว้ได้ดีที่สุดเลยนะคะ โดยวิธีนี้ โอเค มีงานวิจัยนะ ลองรับอันนี้มาเล่าให้ฟัง อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นวัตถุดิบหลักในวันนี้เหมือนกัน ถั่วเขียวมีประโยชน์มากเลยนะคะ นอกจากที่เขาจะมีกาบาแล้วเนี่ย ที่เอาไว้บำรุงสมองแล้วก็ บำรุงประสาทเนาะระบบประสาทนะเขายังมีสารที่เรียกว่าวิเท็กซินนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอักเสบที่ดีมากๆ เวลาที่พูดถึงสารต้านอักเสบ ต้านอักเสบ ต้านอักเสบ เราก็นึกถึงกันแต่ขมิ้นใช่ไหม แต่ว่าในถั่วเขียวเนี่ยเขามีสารต้านอักเสบชื่อวีเท็กซินเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอักเสบที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาถั่วเขียวไปแช่น้ำข้ามคืน แล้วก็เอามาใช้ทำอาหารเนี่ยยิ่งได้แบบว่า ประโยชน์เป็นแบบสองเท่าเลยทั้งต้านอักเสบทั้งได้กาบ้าเลยนะคะ ในวันนี้โอเค มาเราก็จะมาเริ่มต้นแล้วก็นอกจากนี้นะคะ ผักพวกผักใบเขียวๆอะค่ะยิ่งเขียวก็ยิ่งดีนะยิ่งมันจะมีธาตุเหล็กซึ่งธาตุเหล็กเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นสร้างเป็นเม็ดเลือดเม็ดเลือดก็ทำหน้าที่ลำเลียงออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยพอร่างกายนึกถึงออกมาพอเขาได้ออกซิเจนเขาก็จะแบบสดชื่นสมองก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะบูสต์ตัวเองเวลาที่แบบไปปาร์ตี้หนักๆมานอนดึกนะคะวิตามินที่แนะนำก็ได้แก่พวกกลุ่มวิตามิน ซีเนาะ ที่ยังไงต้องใช้อยู่แล้วแล้วก็พวกทีมที่บำรุงสมองเนาะแล้วก็พวกที่มีสารต้านอักเสบเยอะๆเพราะเวลาที่เรานอนดึกมันจะเกิด stress แล้วก็เกิดการอักเสบเกิดขึ้นได้ง่ายในร่างกายนะคะ แล้วก็กลุ่มพวกตัวสีเขียวอ่าพวกที่มีธาตุเหล็กสูงๆนะคะก็ช่วยลำเลียงออกซิเจนไปช่วยในส่วนต่างๆของร่างกายได้ดียิ่งช่วงนี้ที่เราต้องใส่แมสเยอะๆออกซิเจนเข้าไปในร่างกายได้น้อยเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มตัวรับนะคะ ตัวรับออกซิเจนก็คือพวกเม็ดเลือดต่างๆนะคะก็พวกวิตามิน บี แล้วก็พวกธาตุเหล็กนะต้องกินเข้าไปแล้วการที่เรามีวิตามินซีโอ้ยเลคเชอร์นานอยู่ได้อะยังตั้งใจฟังอยู่เนาะการที่มีวิตามินซีเข้าไปด้วยวิตามินซีนอกจากที่จะช่วยภูมิคุ้มกันช่วยให้เราสดชื่นหลัง หายแห้งหลังจากปาร์ตี้หนักได้ดีแล้วยังช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กด้วยโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ ดีมากๆเลยวัตถุดิบทั้งหลายที่ดาวจะใช้มา ดาวก็มีผักใบเขียวเราก็ไปเด็ดมาจากข้างล่างนะคะอันนี้ก็คือ อ่อมแซบนะคะหรือเบญจรงค์ห้าสีหรือตำลึงหวานนะคะเขามีสีเขียวอย่างนี้เขาก็จะมีธาตุเหล็กนะคะนอกจากนี้นะเขาก็มีไฟเบอร์อยู่แล้วเนาะพวกผักก็รู้อยู่แล้วมีไฟเบอร์เอาไปขัดลำไส้แล้วก็ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีด้วยนะและนอกจากนี้เขาก็จะมีวิตามิน เอ ด้วยนะ แล้วก็ดาวก็จะมีนี่ค่ะผักปังเพราะเราอยากให้เรื่องของการอักเสบวันนั้นพูดเรื่องฝุ่นไปก็จะมีคุยเรื่องผักปลังไปแล้วนะมีสารต้านอักเสบต้านอนุมูลอิสระและยังช่วยฆ่าไวรัสได้ด้วยนะโดยที่ไม่ทำลายตัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีเราก็จะมีดอกไม้กินได้จากในสวนมานิดหน่อยนะคะสำหรับวิตามินซีของดาวในวันนี้ดาวจะใช้ส้มจี๊ดค่ะหรือมะปี๊ดนะคะหรือส้ม ปลูกอยู่ในบ้านเนี่ยแหละมันสวยด้วยนะแล้วก็มันมีวิตามินซีด้วยนะเก็บมาสดๆจากส้มจากต้นเลยเดี๋ยวดาวจะใส่เปลือกลงไปด้วยนิดนึงเพราะว่าเราปลูกเองนะเปลือกส้มเนี่ยมันก็มีน้ำมันหอมระเหย ตัวเอง น้ำมันหอมระเหยที่มันอยู่ในเปลือกพวกพืชกลุ่มซิตรัสเนี่ยนะมันมีประโยชน์ด้วยคืออะไรก็ตามที่มีกลิ่นนะมันก็จะช่วยต้านมะเร็งต้านอักเสบใช่ไหมแล้วไอ้ตรงโซนขาวๆตรงเปลือกของส้มพวกเนี้ยก็มีสารต้านมะเร็งอีกมีลิโมเนนโอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะมีประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปลูกส้มปลูกมะนาวอะไรในบ้านเราอ่ะเรามาขูดไอ้ตรงขาวๆอันนั้นอ่ะใส่ลงมาในสมูทตี้เราบ้างนะคะก็จะทำให้เราได้ประโยชน์จากพืชขึ้นมาอีกเยอะเลยเนาะที่เราคาดไม่ถึงนี่ นี่ เราก็จะมีส้มนะแค่เม็ดออกก่อนเพราะว่าเม็ดมันขมค่ะแล้วบางทีส่วนของเมล็ดมันจะแบบ กินยากนะคะ นี่ใส่มันลงไป แล้วเราก็จะมีพวกแบบผลไม้แช่เย็นน่ะอยู่ในตู้เย็นบางทีเวลาไหว้พระวันพระใช่ปะเสร็จปุ๊บเราก็เหลือเราก็จะแบบฟิตฟิตเก็บเอาไว้แล้วเวลาจะกินสมูทตี้เราก็จะเอามาใส่ใส่มันลงไป เริ่ม เบสมันนะคะเพื่อจะให้แบบรสชาติไม่ว่าเราจะใส่ลงไปอะไรลงไปแล้วมันทำให้รสชาติมันอร่อยนะคะก็จะมีสับปะรดกับกล้วยหอมนะคะ กล้วยเนี่ยก็จะมีเส้นใยที่น้องโปรไบโอติกชอบด้วยนะคะแล้วก็ทำให้สมูทตี้นะนวลเนียน อร่อยขึ้นนัวขึ้นได้นะคะ ใส่ลงไปหน่อยนึง แล้วเราก็จะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนก็กินได้อันนี้เป็นพวกน้องเบอร์รี่นะมีลูกหม่อนแล้วก็มีเบอร์รี่แช่แข็งนะดาวซื้อมากินไม่ทันเราก็แช่แข็งเก็บเอาไว้ได้วิตามินซีด้วยนะคะเนี่ย จริงๆผักปังเนี่ย กินวันนั้นดาวเอามาจิ้มน้ำพริกกินก็ดีนะหรือว่าเอามาจิ้มน้ำสลัดกินเปล่าๆได้เลยอะ เวลากินแล้วมันจะมีเลือกๆอะเป็นเมือกๆผักอะไรก็ตามนะถ้ากินแล้วเรารู้สึกว่ามันมีเมือกๆนะแสดงว่ามันมีเส้นใยละลายน้ำเขาเรียกว่า soluble fiber ซึ่ง soluble fiber พวกนี้นะมันจะช่วยไปชะลอการดูดซึมน้ำตาลชะลอการดูดซึมไขมันเราก็ช่วยเพิ่มมวลอุจจาระนะทำให้เราขับถ่ายดีขึ้นพุงเราก็จะ แบนราบนะ ใส่อันนี้จะเป็นมิ้นท์ค่ะเป็นตระกูลพวกโหระพานะคะมีน้ำมันหอมระเหยเอาไว้ต้านอนุมูลอิสระ ใส่ส้มลงไปดาวมีส้มอยู่ในตู้เย็นด้วยเห็นไหม ใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไป อันนี้ก็จะทำให้มันหวานได้ด้วยนะสมูทตี้หวาน ไปละยัดลงไปเยอะ เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะบีบส้มจี๊ดสดๆ จริงๆวิตามินซีเนี่ยเขาอะไม่ค่อยทน แสงไม่ค่อยทนความร้อนรู้ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้น้องส้มที่อยู่ในตู้เย็นมาหลายวันแล้วเนี่ยมันก็คงอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยเหลืออยู่เยอะเราก็เลยใช้น้องส้มจี๊ดอันนี้เราจะใส่ลงไปทั้งชิ้น บางอันเนาะแต่ว่าไม่ใส่เยอะเกินเดี๋ยวมันขม เนาะ ใส่ลงไปสักสามชิ้นค่ะ ใส่เม็ดติดลงไปด้วยอ่ะจริงๆก็กินได้นะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพวกเม็ดองุ่นนะองุ่นอินทรีย์อะไรพวกเนี้ยเขาจะมี resveratrol ซึ่งแบบดีอีก เยอะเลยพวกพืชพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเหลือเอาไว้แต่งหน้าบ้างดีกว่า เสร็จแล้วอุ้ยยังไม่มีที่ใส่ถั่วเขียวเลยอะ เอาละ ยัดนู่นยัดนี่ เรามามั่วไปด้วยกันใช่ไหมพอเรารู้หลักการใช่ไหมเรามีอะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็ เอามาใช้ถามว่าทำยากไหมไม่ยากเลยเนาะใช่ไหมคะทุกคน นี่เราใส่ถั่วเขียวลงไปเราจะบอกว่าถั่วเขียวที่แบบพองอกเอาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่กาบ้าเยอะสุดอย่าให้หางมันยาวนะถ้าเกิดว่ายิ่งหางออกมายาวเท่าไหร่ก็สารมันก็จะกาบ้าก็จะน้อยลงแล้วอันเนี้ยมันก็คล้ายๆกับอะไรนะ พอเราไปทำสุกแบบไมโครเวฟอะกลิ่นนะคะก็เหมือนกับถั่วเขียวต้มธรรมดาเลยอะค่ะ เก็บเอาไว้ใช้ได้อีกแล้วก็เอาไว้โรยหน้าก็ได้แล้วก็ถั่วเขียวเนี่ยมีโปรตีนด้วยนะ เอาอะไรอีกอะนมนมนม ตอนเช้า เราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมเราก็จะเลือกใช้นมถั่วเหลืองค่ะเพราะว่านมถั่วเหลืองเนี่ยมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะหรือว่าเราจะใส่เป็น นมโอ๊ตก็ได้นะ ถ้าเกิดแต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยได้โปรตีนจากโอ๊ตเท่าไหร่เราก็เอานมถั่วเหลืองแทนแล้วก็ชอบใช้ยี่ห้อโซกูดหรือถ้าใครมีโปรตีนชง ก็ใส่ลงไป นี่โปรตีนจากพืชเยอะแยะเลยนะดาวก็จะชอบนูเซสของพี่หนูดีนะคะ เพราะว่าไม่ว่าดาวจะใส่ผักอะไรที่มันแบบรสชาติ เราไม่ต้องลุ้นเลยว่ามันจะออกมาแล้วกินไม่ได้เพราะว่านูเซสมันจะทำให้เราอร่อยกินได้แน่นอนค่ะ ดาวมีวัตถุดิบอันใหม่ flaxseed อันนี้ดาวซื้อจากเลมอนฟาร์มนะคะมาใส่ขวดแก้ว เขาเป็นแบบบดละเอียดพวกเมล็ดแฟกเมล็ดเมล็ดแฟกเนี่ยมันต้องบดก่อนนะแล้วเอาค่อยเอามากินเพราะว่า พวกสารอาหารอะไรต่างๆพวกนี้มันจะโดนเก็บเอาไว้แน่นอยู่ในเมล็ดพืชคือเมล็ดพืชอ่ะเขาอ่ะอยากโตเติบโตขึ้นมาเป็นเป็นต้นใช่ไหมมันเป็นธรรมชาติอ่ะกลไกของธรรมชาติใส่นมเพราะว่าใส่น้ำเพราะว่า อยากให้มันสดชื่นอ่ะนมเดี๋ยวมันจะข้นมากไปก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกของธรรมชาติเขาก็จะทำให้เรากินยากเขาก็จะต้องมีสารต่อต้านการดูดซึมทั้งแบบ ทั้งลิกอันอะไรนะ ไฟเตตเลคตินอ่ะเอออันนั้นน่ะมันจะต่อต้านเหมือนแบบว่าทำให้เราแบบกินแล้วไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ธรรมชาติอย่างเงี้ยเราก็สามารถลดพวกสารต้านการดูดซึมพวกนี้ได้โดยพวกความร้อนหรือการที่แบบการบดให้มันแตกหรือว่าการเอาไปแช่น้ำอย่างเงี้ย ก่อนทานอ่ะมันก็ทำให้ผนังเซลล์ของตัวธัญพืชอ่ะเขาอ่อนนุ่มขึ้นพอผนังเซลล์มันอ่อนนุ่มอ่ะเขาก็ปลดปล่อยสารอาหารออกมาได้ง่ายมากกว่าเนาะ ได้ความรู้เยอะเลยเนาะ จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ปั่นแล้วนะ เสร็จแล้วอาหารเช้า ถ้าใครมีผงนู่นผงนี้ผงขมิ้นผง ผงซินนามอนอะไรผงขิงอะไรพวกนี้จะใส่ลงไปด้วยก็ได้นะเมื่อกี้ดาวลืมใส่อ่ะมันเยอะละพอเถอะ พอเถอะดาว แล้วแบบคิดดูอาหารแบบนี้มันจะไปหากินได้ที่ไหนถูกปะ ฟังดูแล้วแบบเมื่อกี้แต่ละอย่างที่ใส่ลงไปนี่คือแบบประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยใช่ปะ เออเนี้ยง่ายๆใช่ไหมคะทุกคนสามารถทำได้ที่บ้านนะ ผักบางอย่างปลูกง่ายๆด้วยปลูกกินปลูกเอาไว้ที่บ้านได้ง่ายๆเนาะเวลาดาวลงสวนดาวก็จะแนะนำเนาะ ปลูกอันนี้สิคุ้มปลูกอันนี้สิคุ้มสวยด้วยได้ดอกด้วยแล้วก็ได้ตัวเขามาใช้ด้วย ดูสิกระปุกหนึ่งก็ได้ทั้งสองแบ่งได้สองจานเลยและเราก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้ สวยงามอยากได้ทิชชู่ไม่มีอยู่ตรงนี้เลยอะ รกไหม รกเนาะ แต่เดี๋ยวคอยดูนะมันจะออกมาสวยค่ะทุกคน เรามีกราโนล่าต้นกล้าฟ้าใสใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น part โปรตีนวันหนึ่งเขาบอกว่าให้กินธัญพืชหนึ่งกำมือเพราะว่าเส้นใยจากทำธัญพืชอะลองนึกดูดิโหเยอะแยะมากมายแค่ไหนแล้วก็เจ้าธัญพืชพวกนี้นะเขามีพวกวิตามิน บี ที่เอาไปสร้างเป็นเม็ดเลือดแล้วก็ช่วยระบำรุงระบบประสาทอะไรอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยแล้วก็มีสังกะสี มีไอ้โหวิตามินอะไรอีกเยอะแยะแล้วก็เส้นใยสำคัญมากเลยเส้นใยจากธัญพืชนะคะน้องจุลินทรีย์ในลำไส้เขาชอบมากเลยแล้วก็ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลได้ดีมากใครที่จะไปปาร์ตี้กินอะไรเยอะๆกินหนักๆพกธัญพืชไปกินแบบนี้นะคะ ยัดเข้าไปก่อนก่อนที่จะไปกินอะไรหนักๆนะมันจะได้เหมือนมีเส้นใยอะไปชะลอการดูดซึมน้ำตาล แล้วก็ไขมันที่มันจะเกิดขึ้นพวกคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆผลไม้แช่แข็งเราก็เอามาตกแต่งได้นะเออ อย่าจม น่ารัก เนี่ย ความสวยงามของพืชผักดาวมีดอกไวโอมายุราด้วย เดี๋ยวค่อยดูนะเห็นไหมนะ มีดอกไม้กินได้มีดอกผีเสื้อ มันบานนานดีด้วยนะคะ แล้วก็นี่ชอบมากเลยทารากอนน้องทารากอนนี่เป็นสมุนไพรฝรั่งนะคะดอกเขาจะแบบสีเหลืองๆเล็กๆแล้วก็ใบก็สวยนะเอาคือแบบสมมติว่าทำเครื่องดื่มแล้วเอาน้องทารากอนใส่ลงไปโปรยหรือว่าเอาไปตากแห้งทำชานะก็ใช้ได้ด้วยเออ นี่ โอ้ยน่ารักแล้วอะ แค่นี้เองอะ ทุกคนอุ้ยลืมเมื่อกี้บอกว่าจะต้องกินโกจิเบอร์รี่เนาะ ถั่วเขียวต้องไปต้มก่อนใช่แล้วค่ะเอาไปทำให้สุกก่อนแต่ว่าเมื่อกี้เราบอกว่าวิธีต้มอ่ะมันจะทำให้สารอาหารอ่ะมันที่มันละลายน้ำอ่ะมันจะละลายออกมาในน้ำหมดแล้วเราจะทิ้งน้ำไง เราอยากให้เก็บสารอาหารเอาไว้ก็เลยแนะนำเป็นนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้ไมโครเวฟก็ได้ค่ะ เนาะ เวฟเพราะว่าเม็ดมันเล็กๆนิดเดียวค่ะน้องเขาแช่น้ำมาแล้วทั้งคืนน่ะเขาก็จะนุ่มสุกง่าย อ้ายน่ารัก เห็นไหมนะทาดาเสร็จแล้วค่ะก็จะเป็นอาหารเช้าที่อุดมไปด้วยเส้นใยที่ดีแล้วก็โอ้โหเมื่อกี้ที่ใส่จำได้ป่ะมีอะไรบ้างสวัสดีค่ะคุณจันเพนมีถั่วเขียวพองอกเนาะวัตถุดิบที่ดาวสอนทำวันนี้จะมีกาบ้าเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากกว่าข้าวกล้องงอกถั่วเขียวมีโปรตีนมีสารต้านอักเสบที่ดีแบบเหมือนพอๆกับพวกกลุ่มขมิ้นชันเลยนะชื่อวีเท็กซินเนาะนะ แล้วเราก็สอนในเรื่องของการใช้วิตามินซีเพื่อที่จะทำให้เราหายแห้งให้เราสดชื่นแล้วก็ช่วงที่เราแบบว่านอนดึกนะคะก็บูสต์ร่างกายด้วยวิตามินซีเนาะเราก็ใช้พวกกลุ่มพวกซิตรัสตระกูลส้มนะคะแล้วเราก็เลยแบบว่าใส่เปลือกลงไปด้วยนิดนึงนะเพราะว่าในเปลือกก็มีน้ำมันหอมระเหยแล้วก็มีพวกแบบสารดีๆอีกเยอะแยะเลยแล้วเราก็จะใส่พวกเบอร์รี่แล้วก็วันนี้ ตาเจ็บก็เลยเลือกแบบอะไรที่บำรุงสายตาเยอะๆก็ได้แก่พวกวิตามิน เอ แล้วก็พวกโกจิเบอร์รี่นะเนี่ย มีขายที่เลมอนฟาร์มแล้วก็ตอนนี้เลมอนฟาร์มก็มีผลิตภัณฑ์ต้นกล้าฟ้าใสขายแล้วนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะคิดว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์จากการปั่นสมูทตี้ของดาว โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่นะคะแล้วก็โปรโมชั่นต้นกล้าฟ้าใสมีทั้ง Delivery แล้วก็มีทั้งไปทานที่ร้านที่ถ้าเกิดว่าไปทานที่ร้านนะคะก็ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับค่าจัดส่งด้วยสั่งครบหกร้อยลดค่าส่งหนึ่งร้อยบาทสั่งครบเท่าไหร่นี่แหละ หนึ่งพัน หรือเปล่านะ หนึ่งพัน หรือสอง หนึ่งพัน ลดค่าส่งสองร้อยนะคะจะได้แบบว่าสะดวกสบายอยู่ที่บ้านถ้าใครไม่อยากออกจากบ้านโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะเครื่องปั่นใช้รุ่นไหนใช้ของจีนกะโหลกกะลาธรรมดานะคะยี่ห้อ อี เอ็กซ์ ซี ค่ะสั่งใน Shopee Lazada มีหมดเลยนะคะลองไป search ดูนะคะ อืมค่ะโอเคเราจะชอบแบบอันแบบเล็กๆหน่อยเพราะว่าเวลาเราปั่น แล้วอ่ะกินคนเดียวมันเทออกมาแล้วมันจะแบบ ไม่ติดอยู่เยอะแล้วมันก็น่ารักตะมุตะมิยี่ห้อนี้ดีๆเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่าดาวเห็นว่ามีลิงก์ซื้ออยู่ตรงไหนเดี๋ยวดาวมาแปะให้นะคะชอบมากเลยเพราะว่ามันมีกระบอกทั้งแบบมีทั้งไซส์นี้แล้วก็มีไซส์อย่างนี้ได้มีได้มาสองให้มาสองใบเลยราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะดาวซื้อมาประมาณพันต้นๆเองค่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนสวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year Bye.